อินฟลูเอนเซอร์คนนี้นะครับถูกแฟนคลับของตัวเองต่อต้านกลับอย่างแรงมากถึงขั้นหลายคนเลิกติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเหตุผลนั้นนะครับก็เพราะว่าเธอทำศัลยกรรมหน้าอกมา ถ้าใครดูพวก YouTube Shorts หรือ TikTok นะครับก็อาจจะเคยเห็น Clara Dao คนนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายที่เรียกว่า body positivity ที่จะทำเกี่ยวกับการยอมรับร่างกายของตัวเองในแบบที่เป็น นั่นก็เพราะว่าเธอนั้นนะครับเป็นคนที่มีหน้าอกเล็กอยู่แล้ว แต่ทำวิดีโอออกมาบอกว่ามันไม่เป็นไร เป็นเราเองเนี่ยคือดีที่สุดแล้ว ซึ่งในผู้ติดตาม สี่ ล้านกว่าคนของเธอนะครับหลายคนก็คือประทับใจเธอมาก แล้วก็อยากเอามาเป็นแบบอย่างยังไงก็ตามนะครับล่าสุดเธอเองเนี่ยได้ตัดสินใจไปทำศัลยกรรมหลายอย่างรวมถึงศัลยกรรมหน้าอกด้วย และอ้างว่าเธอเบื่อร่างกายของตัวเองเลยอยากลองอะไรใหม่ๆ ซึ่งหลังจากนั้นแน่นอนผู้ติดตามหลายคนของเธอก็คือด่าว่าเธอมาก บอกว่าเธอเนี่ยเอาเรื่อง body positivity มาทำวิดีโอหากิน แล้วสุดท้ายก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปทำหน้าอกอีกทีใช่ไหมแล้วเหมือนกับเป็นการหักหลังแฟนคลับของเธอเอง และกระแสลบนะครับก็รุนแรงมากถึงขั้นแฟนของเธอที่มักจะอยู่ในวิดีโอด้วยก็บอกเลิกเธอซะงั้นคาดว่าอาจจะเพราะรับกระแสลบไม่ไหวและวิดีโอของเธอทุกวันนี้นะครับก็คือจะมีคนมาเม้นด่าเสมอทุกวิดีโอเลยเป็นไงล่ะครับทุกคนคิดว่าเธอเนี่ยสมควรโดนดราม่าแบบนี้ไหมหรือคิดว่าแฟนคลับแรงเกินไปมาออกความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ